9 อะไหล่ที่เปลี่ยนบ่อยที่สุดมีอะไรบ้างไปดูกัน 1. น้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันระยะเวลาเปลี่ยนคือทุก 5,000 ถึง 10,000 กิโลเมตรหน้าที่ของน้ำมันส่วนนี้คือช่วยให้ชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์เกิดการหล่อลื่นน้ำมันได้อย่างไม่ขัดข้อง 2. แบตเตอรี่ระยะเวลาเปลี่ยนจะอยู่ที่ 1 ปีครึ่งถึง 3 ปีถ้าเป็นแบตเตอรี่เปียกควรเติมน้ำกลั่นในอยู่ในระดับปกติเพื่อให้แบตเตอรี่เก็บประจุไฟได้อย่างเต็มที่ 3. ไส้กรองอากาศระยะเวลาเปลี่ยนประมาณ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรและเป่าทำความสะอาดทุกๆ 3,000 ถึง 5,000 กิโลเมตรไส้กรองอากาศจึงเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการกรองสิ่งสกปรกในอากาศก่อนเข้าไปยังเครื่องยนต์ 4. ผ้าเบรกระยะเวลาเปลี่ยนประมาณ 40,000 ถึง 70,000 กิโลเมตรหากผ้าเบรกใกล้หมดจะมีเสียงดังเกิดขึ้นขณะเหยียบเบรกหรือตอนรถออกวิ่งใหม่ๆข้อ 5 หัวเทียนระยะเวลาเปลี่ยน 40,000 กิโลหรือทุก 1 ปีหัวเทียนทำหน้าที่ในการจุดระเบิดภายในห้องเผาไหม้หัวเทียนที่ดีขึ้นจะทำให้การจุดระเบิดดีมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เครื่องยนต์มีกำลังเพิ่มมากขึ้น 6. น้ำมันเกียร์ไส้กรองน้ำมันเกียร์ระยะเวลาเปลี่ยนประมาณ 20,000 ถึง 40,000 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่นระบบเกียร์ทุกระบบประกอบไปด้วยโลหะจำนวนมากมีความร้อนสูงน้ำมันเกียร์จะช่วยลดการสึกหรอของการทำงานภายในเกียร์ได้ข้อ 7 หลอดไฟระยะเวลาเปลี่ยนไม่มีระยะเปลี่ยนที่แน่นอนหากพบหลอดไฟขาดควรรีบเปลี่ยนทันที 8. ยางที่ปัดน้ำฝนระยะเวลาเปลี่ยน 1 ปีหรือเมื่อยางเสื่อมสภาพ 9. สายพาน timing ระยะเวลาเปลี่ยนประมาณ 100,000 กิโลเครื่องยนต์ทั่วไปมีสายพานหลายเส้นช่วยขับเคลื่อนเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์สายพาน timing เป็นสายพานหลักของเครื่องยนต์หากขาดจะส่งผลต่อเครื่องยนต์อย่างรุนแรง เพื่อความมั่นใจในการขับขี่คุณลูกค้าสามารถนำรถเข้ามาเช็คระยะที่ศูนย์โตโยต้ากรุงไทยได้ทุกสาขานัดหมายล่วงหน้าเข้าศูนย์บริการโตโยต้ากรุงไทยวันนี้รับทันทีส่วนลดพิเศษมากมาย